ขอนำท่านเข้าสู่สมาธิแบบเยียวยา ขณะนี้ขอให้ท่านอยู่ในท่าที่สบายที่สุด นอนหรือนั่ง ปล่อยแขนทั้งสองข้างเหยียดตรงข้างลำตัว ไม่ไขว้ขา จากนี้ขอให้คุณหลับตาลงช้าๆ ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าออก ลึก ยาว ช้า ให้เห็นภาพว่า คุณกำลังปลดปล่อยความเครียด ความเกร็ง ออกจากร่างกาย ผ่านทางลมหายใจออก เห็นภาพว่า คุณกำลังสูดเอาพลังงานที่งดงามรอบๆตัวเข้าไปเมื่อหายใจเข้า ปล่อยให้ลมหายใจแต่ละครั้งนำคุณเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายให้ลึก ลึกขึ้น ลึกขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ขอให้คุณผ่อนคลายกล้ามเนื้อของคุณทุกส่วนเลยนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้าและกรามของคุณลง ปลดปล่อยความเครียดและตึงเขม็งออกจากกล้ามเนื้อส่วนนี้ให้หมด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่คอและบ่าของคุณ คลายกล้ามเนื้อแขน หย่อนคลายกล้ามเนื้อที่หลังของคุณ ให้หมดจริงๆ ทั้งหลังส่วนบนและบั้นเอว ขอให้ปลดปล่อยความเขม็งตึงกับความเครียดในกล้ามเนื้อทั้งหมดออกไป ผ่อนคลายกล้ามเนื้อท้องและท้องน้อยของคุณค่ะ คุณจะหายใจคล่องและสบายอย่างที่สุด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อขาทั้งสองของคุณทั้งหมด ร่างกายทุกส่วนของคุณตอนนี้ อยู่ในภาวะสงบลึกทุกส่วนแล้ว ขอให้คุณปล่อยให้เสียงหรือสิ่งรบกวนภายนอก ช่วยนำคุณเข้าสู่ภวังค์ได้ลึกมากขึ้นอีก มากขึ้นอีกค่ะ ขอให้นึกหรือวาดภาพ หรือรู้สึกถึงแสงสว่างที่สวยงามมาก อยู่เหนือกระหม่อมของคุณ คุณสามารถเลือกสีหรือเลือกหลายสีก็ได้ แสงสว่างนี้จะช่วยให้คุณเข้าภวังค์ที่ลึกมากขึ้น และช่วยเยียวยาร่างกายของคุณด้วย ปล่อยให้แสงสว่างไหลผ่านกระหม่อม สู่ร่างกายของคุณ แสงอาบจากสมองลงไปถึงกระดูกสันหลัง สว่างวาบ ช่วยเยียวยารักษาเนื้อเยื่อทุกส่วนของร่างกาย ทำให้คุณดิ่งสู่สมาธิลึกมากยิ่งขึ้นไปอีก ปล่อยให้แสงสว่างไหลอาบลงจากเบื้องบนสู่เบื้องล่าง เหมือนเป็นคลื่นแสงที่สวยงาม สัมผัสทุกอนู ทุกเนื้อเยื่อ ทุกอวัยวะในร่างกายของคุณ จนทั่วด้วยความสันติสุข ด้วยความรัก และด้วยพลังแห่งการเยียวยา ส่วนไหนของร่างกายคุณที่ต้องการเยียวยารักษา ขอให้ปล่อยให้แสงสว่างขึ้น ส่งพลังเข้มข้นขึ้น ณ ตรงจุดนั้นได้เลย แล้วค่อยๆปล่อยให้แสงในร่าง ไหลผ่านไปจนถึงปลายเท้า จนทั่วทั้งร่างกายของคุณ เอิบอาบไปด้วยแสงสว่าง ที่สวยงาม เต็มอิ่มไปหมด ตอนนี้ ขอให้คุณ เห็นภาพ หรือรู้สึกว่า มีแสงที่ห้อมล้อมอยู่รอบกายของคุณ ด้วยเช่นกัน เหมือนกับว่า คุณโอบอุ้ม อยู่ในฟองอากาศ หรือรังไหมของแสงสว่าง ที่คอยปกป้อง คุ้มครองคุณ เยียวยาผิวกายของคุณ แล้วนำคุณ ดิ่งเข้าสู่ภวังค์ ที่ลึก มากขึ้นไปอีก ตอนนี้ ดิฉันจะนับถอยหลัง จาก 10 ถึง 1 ปล่อยให้ตัวเลข ที่ถอยไปแต่ละตัว ช่วยพาคุณ เข้าสู่การผ่อนคลาย ที่ลึก ยิ่งขึ้น เรื่อยๆ 10 9 8 ลึกเข้าไป เรื่อยๆ ทุกตัวเลขที่นับถอยหลังไป 7 6 5 คุณยิ่งรู้สึกสงบสุข และผ่อนคลายมากขึ้น มากขึ้นทุกที 4 3 รู้สึกนิ่ง และเยือกเย็นมากจริงๆ 2 คุณกำลังจะถึงแล้ว 1 ดีมากค่ะ ในสภาวะจิต ที่แสนสงบ และนิ่งสนิทนี้ ขอให้คุณ เห็นภาพตัวเอง กำลังเดินลงบันได ที่สวยงาม เดินลงไป ลึกลงไปเรื่อยๆ ลงไปอีก ลงไป ลงไป แต่ละก้าว ที่คุณเดินลงบันได ช่วยนำคุณ ดิ่งลึกลง สู่ภวังค์ ลึก ลงไป ทุกที ทุกที พอคุณถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้ว เห็นสวนที่สวยงามมาก ปรากฏอยู่ตรงหน้า เป็นสวนแห่งความสุข สวยงาม ปลอดภัย และเป็นที่หลบภัยของคุณ ขอให้คุณ เดินเข้าไปหาสวนนั้น แล้วหาที่ที่คุณ นั่งพักได้ ร่างกายของคุณ ที่ยังคงเปี่ยมล้น ไปด้วยแสง และห้อมล้อมด้วยแสงสว่าง ยังได้รับ การเยียวยา และฟื้นสภาพอยู่ตลอดมา ระดับจิต ที่ลึกที่สุดของคุณเปิดแล้ว คุณสามารถ จำได้หมดทุกเรื่องราว คุณสามารถ รับรู้ประสบการณ์ทุกระดับ ทุกแง่มุมของตัวคุณ ที่มีหลากหลายมิติ คุณอยู่เหนือกว่า ร่างกาย และสมองของตัวเอง มากมายนัก ถ้ามีตอนไหน ที่คุณ รู้สึกอึดอัด กับความทรงจำ กับความรู้สึก หรือประสบการณ์อะไรก็ตาม ระหว่างช่วงทำสมาธินี้ ขอให้คุณ ลอยตัวพ้นจากมัน แล้วคอยสังเกตดู อยู่ห่างๆได้เลยค่ะ เหมือนกับกำลังดูหนังอยู่ ถ้าทำแล้ว ยังรู้สึกอึดอัด ให้ลอยกลับไปหาที่สวน แล้วพักอยู่ตรงนั้นได้เลย หรือจะลืมตา แล้วกลับสู่การรู้สึกตัว ตื่นเต็มที่ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าคุณรู้สึกสบายดี ก็ขอให้อยู่กับภาพที่เห็น หรือทุกความรู้สึก คุณควบคุมทุกอย่างได้เสมอ ขอให้คุณลอยตัวพ้นจากร่างของคุณที่อยู่ในสวน แล้วเดินทางท่องไปสู่เกาะโบราณอันแสนสวยงาม ล้อมรอบไปด้วยน้ำสีฟ้าและสีครามสด เกาะนี้เป็นเกาะแห่งการเยียวยาค่ะ คุณจะเลือกเดินไปบนหาดสวยๆก็ย่อมได้ ให้รู้สึกถึงความอบอุ่น อุ่นซ่านของแสงอาทิตย์ สัมผัสได้ถึงสายลมอันแสนอ่อนโยน ห่างออกจากหาดไปสักนิด มีของที่ฝังอยู่ในทรายใต้ทะเล คือบรรดาลูกแก้วคริสตัล ลูกใหญ่ที่มีพลังอำนาจมาก ลูกแก้วพวกนี้คือลูกแก้วที่ใช้ในการเยียวยา ลูกแก้วปล่อยพลังรักษาเยียวยามาสู่น้ำ ขอให้คุณเดินลุยเข้าไปหาน้ำเลยค่ะ จะลึกหรือจะตื้นได้ทั้งนั้นที่คุณต้องการ คุณจะรู้สึกเลยว่า น้ำส่งกระแสพลังการรักษา ที่สู้ซ่าจนคุณรู้สึกได้ พลังจากลูกแก้วมาสู่สายน้ำกำลังดูดซึมเข้าไปสู่ผิวหนังและร่างกายของคุณทั้งหมด ตอนนี้ขอให้คุณเห็นภาพเหล่าปลาโลมาที่แสนเชื่อง แสนน่ารัก กำลังว่ายเข้ามาเพื่อมาอยู่กับคุณในสายน้ำ ปลาโลมาเป็นนักเยียวยาชั้นครู โลมาฝูงนี้ รู้เลยว่า ส่วนไหน ในร่างกายของคุณ ที่ต้องการ การบำบัด รักษา โลมาจะตรงเข้าไปที่จุดนั้น คุณจะว่ายน้ำ หรือเล่นน้ำกับโลมาก็ได้ ถ้าอยากทำ ตอนนี้ได้เวลาขึ้นจากน้ำแล้วค่ะ คุณบอกลาก่อนในตอนนี้ แต่คุณจะกลับมาได้อีกทุกเมื่อ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณต้องมา หรือใจอยากมา พอคุณขึ้นจากน้ำ คุณเห็นเลยว่า ตัวคุณแห้งทันที เพราะนี่เป็นน้ำที่พิเศษมาก ขอให้คุณ นั่งลงบนชายหาด คิดถึงร่างกาย ส่วนที่ได้รับการรักษาเยียวยาอยู่ เปิดจินตนาการของคุณเลยค่ะ ตัวคุณกลายเป็นความป่วยไข้ อันนั้นเลย คุณส่งผลร้ายต่อคนคนนี้ เจ้าของร่างที่คุณเข้าไปจับอยู่ตรงไหนบ้าง ข่าวสารอะไร ที่คุณ พยายามจะบอกให้เจ้าของร่างรู้ คุณคือบทบาทอะไร ในชีวิตของเขา หรือเธอคนนี้ ด้วยเหตุผลบางอย่าง บางเรื่อง คุณมีประโยชน์ ต่อเจ้าของร่าง บ้างหรือเปล่า จะรักษาคุณ ให้หายได้อย่างไร ตอนนี้ขอให้สลับบทบาท แล้วเป็นตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ วาดภาพชีวิตของคุณเอง ที่อยู่สบาย ไม่มีความป่วยไข้นี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรจากความป่วยไข้ครั้งนี้บ้าง คุณได้อะไรชดเชยตอบแทนบ้าง จากการไม่มีความป่วยไข้นี้ ให้วาดภาพและรู้สึกจริงๆ รู้สึกเลยว่าอาการไข้หายไปหมดแล้ว และร่างกายของคุณเต็มเปี่ยมอีกครั้ง เยียวยาหายขาด เปี่ยมล้นไปด้วยแสงสว่างขณะนี้ขอให้คุณลอยตัวพ้นจากหาด กลับมาสู่สวนสวยอีกครั้ง ร่างกายในสวนเปี่ยมล้นเต็มอิ่ม ไปด้วยแสงสว่าง สวยสดงดงาม เป็นแสงที่เปี่ยมไปด้วยการรักษา เยียวยา และสดชื่นจริงๆ ตอนนี้ได้เวลาที่คุณจะกลับสู่สภาวะจิตตื่นเต็มที่ได้แล้วค่ะ ให้นับไปข้างหน้าจาก 1 ถึง 10 ปล่อยให้แต่ละตัวเลขดึงคุณให้ตื่นขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ พอนับถึง 10 คุณจะลืมตาขึ้น รู้สึกตัวเลยว่า ตื่นเต็มที่ เต็มตา และควบคุมร่างกายและจิตใจตัวเองได้ทุกอย่างค่ะ 1 2 3 ให้รู้สึกตื่นตัวมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ 4 5 6 ตื่นมากขึ้นอีก รู้สึกดี เยี่ยมมากๆ 7 8 ใกล้ตื่นเต็มที่แล้วตอนนี้ 9 10 ลืมตาขึ้นได้แล้วค่ะ คุณตื่นและกระปรี้กระเปร่าเต็มที่ ใช้เวลาให้เต็มที่ค่ะ ยืดเนื้อตัวให้สบาย กลับมาสู่ปัจจุบันให้เต็มที่ ความรัก ความสดใส สิ่งดีๆในชีวิต เกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ